เริ่มทำข้อสอบได้ครับ
นักเรียนดีเด่นม.1 ถึงม.3 แข่งขันต่อปัญหาคณิตศาสตร์อันดับหนึ่ง
ไม่ต้องถามแล้วละมั้งคะว่าที่นี่เขาอยากจะรับน้องลินหรือเปล่าต้องถามน้องลินมากกว่าอยากเรียนที่นี่ไหมคะ
นี่ขนาดเรียนพิเศษเป็นอาทิตย์แล้วนะแม่งก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมอะ
ถ้าแกส่งคำตอบให้เราบ้างเราจะจ่ายให้แกวิชาละ 3,000 มีเพื่อนเราอีก 5 คน ซึ่งเทอมหนึ่งมันมี 13 วิชา
234,000 เราจะใช้เพลง4เพลง เป็นโค้ดแทนก ขอ
ผอ.ผิดหวังในตัวเธอมากเลยลินเอาเข้าจริงๆเนี่ยผอ.ไล่เธอออกได้เดี๋ยวนี้เลยนะ
แกรู้จักข้อสอบ STIC ใช่ปะ
ก็เหมือน GAT PAT ไว้ยื่นเข้ามหาลัยอเมริกา STIC จัดสอบวันและเวลาเดียวกันทั่วโลกแปลว่าประเทศฝั่งเนี้ยจะได้สอบก่อนประเทศอีกฝั่งที่เหลือเราก็จะได้เห็นข้อสอบก่อนและยังสามารถส่งคำตอบกลับมาให้พวกแกแล้วคนที่จะเข้าสอบในไทยจำนวนกี่คนก็ได้
มึงจะเอาคำตอบออกมาจากห้องสอบได้ไง
วิธีที่ดีที่สุดคือการจำมีอยู่คนเดียวที่น่าจะช่วยได้
จงบอกค่าพายพร้อมเลขทศนิยมให้ได้มากที่สุด
3.1415926 535
8979 3238 46264 338
ขอโทษนะ มึงเป็น X-Men เหรอ
ถ้าตกลง เราต้องทำอะไรบ้าง
เรากับแกต้องเดินทางไปสอบ ESSIC ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียด้วยกัน หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่อยเอากำไรมาแบ่งกัน
แล้วเราจะได้เท่าไหร่
1,000,000
แล้วเราจะมาร่วมเป็นหนึ่ง เป็นที่หนึ่งทางด้านการศึกษา เราต้องเป็นคนเลือกมหาลัย ไม่ใช่มหาลัยเป็นคนเลือกเรา
แกไม่คิดบ้างเหรอว่าแกก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบด้วยอะ